หลังจากที่คิดค้นสูตรมาอย่างยาวนานเราก็ได้คอลลาเจนเซนตามอนเป็นที่เรียบร้อย รุ่นนี้อัตราการดีดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวินาที แม้แต่ สี่สิบ ดีกรีก็ยังเอาไม่อยู่ ทางเราจึงมีมติให้งดจำหน่ายในช่วงนี้ไปก่อน เพราะตัวทดลองหลายคนหลุดเข้าไปในต่างเซิร์ฟเวอร์และยังหาทางออกมาไม่ได้ ซึ่งหลายคนบอกมันเป็นวิธีเดียวที่จะได้พบเห็นนกคุมหลีตัวเป็นๆ ใครที่เติมมากหน่อยก็จะหลุดไปไกล ส่วนใครที่เติมแค่นิดเดียวก็จะหลุดไปใกล้ๆเอง ส่วนฟอร์มช่างสองคนนี้แค่ดมเฉยๆก็เห็นภาพว่าตัวเองเข้าแก๊งยากุซ่าแล้ว และเป็นถึงระดับตัวลายบ้านใหญ่ ใกล้ไกลขนาดไหนพวกเขาก็จะไปหลังจากที่ฟอร์มช่างกลุ่มนี้ได้ทดลองไปแล้ว แย้กระปอมหรือกิ้งก่าตามทุ่งนา เกือบจะสูญพันธุ์เพราะโดนพวกเขานำมาทำเป็นกับแกล้มหมด ที่เห็นเดินอยู่นี่ก็เข้าวันที่ สาม แล้ว ถ้าไม่มีใครไปตามกลับมารับรองเดินทะลุชายแดนแน่นอน จุดประสงค์ของคอลลาเจนเซนามอนถูกออกแบบมา เพื่อให้เป็นพลังงานสำรองของฟอร์มช่าง หลังจากที่พวกเขาใช้พลังงานไปกับการเต้นเพลงซอยซอยนกคุมหลีไปทั้งคืน แต่มีบางคนใช้ผิดจุดประสงค์ โดยการนำมาใช้เพื่อไปต่างเซิร์ฟเวอร์ และที่หลายคนเห็นอยู่ก็คือเซิร์ฟเวอร์แดนมหัศจรรย์ฟอร์มช่างกลุ่มนี้ได้หลุดมาเพื่อมาดูพญานาคคุมหลี